5 ราศีมีเกณฑ์รวยครึ่งปีหลัง 2567 ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้างให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 5 ราศีดวงการเงินดีถึงดีมากมีโอกาสร่ำรวยช่วงครึ่งปีหลัง 2567 ได้แก่ราศีพฤษภผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายน ชาวราศีพฤษภถือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆของชาวราศีพฤษภเงินทองไม่ขาดมือรายได้เข้ามาเรื่อยๆหมุนเงินได้คล่องมือไม่มีขาดช่วงอย่างแน่นอนถ้าดาวพฤหัสบดีทับดวงของใครคนนั้นมีโอกาสพลิกชะตากลายเป็นเศรษฐีได้เลยควรวางแผนการเงินให้ดี ราศีกรกฎผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคมการเงินชาวราศีกรกฎถือว่ามีความโดดเด่นอย่างมากรายได้ผลประโยชน์เข้ามาอย่างต่อเนื่องแต่ขอให้ระวังเรื่องการโดนเอารัดเอาเปรียบโดยเฉพาะการให้คนยืมเงินเพราะมีเกณฑ์โดนชักดาบได้ ราศีพิจิกผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมชาวราศีพิจิกดวงมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภหากคุณหวังเรื่องเงินทองยังมีโอกาสสมหวังอยู่แต่หากจะลงทุนหรือทำอะไรเสี่ยงๆด้านการเงินขอให้นั่งทับมือไว้ก่อนเพราะมีโอกาสได้ไม่คุ้มเสียดวงมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภอีก 6 เดือนที่เหลือนี้ ราศีมังกรผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์การเงินชาวราศีมังกรดวงดีสุดใน 12 ราศีเรื่องเงินทองผลประโยชน์โชคลาภยังมีเข้ามาให้ชื่นใจเรื่อยๆแต่จะมีรายจ่ายที่เพิ่มเข้ามาบางเรื่องก็เป็นเรื่องที่ต้องจ่ายอยู่แล้วบางเรื่องก็เป็นเรื่องที่ต้องจ่ายกระทันหันแถมมีเกณฑ์ได้ลุ้นรางวัลใหญ่ในอีก 6 เดือนจากนี้ ราศีกุมผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 13 มีนาคมชาวราศีกุมดวงการเงินชาวราศีกุมช่วงนี้รายได้เข้ามาเรื่อยๆแม้ว่าจะยังไม่มีเงินก้อนใหญ่เข้ามาแต่ในช่วง 6 เดือนต่อจากนี้จะมีข่าวดีเข้ามาในเรื่องของการเงินขอเพียงอดทนรออีกสักพักเท่านั้นชาวราศีกุมมีโอกาสมีเงินเก็บมากขึ้นแถมยังได้มีโอกาสที่จะเป็นเจ้าของชิ้นใหญ่อีกด้วยเคล็ดลับเสริมดวงการเงิน 1. การทำบุญหากคุณต้องการเน้นเสริมดวงชะตาด้านการเงินแบบเน้นแนะนำให้คุณทำบุญที่วัดริมน้ำหรือทำบุญเกี่ยวกับน้ำอานิสงส์จะพัดพาโชคลาภเงินทองเข้ามาสู่ชีวิตคุณไม่ขาดสายเปรียบเสมือนสายน้ำนั่นเอง 2. การเสริมฮวงจุ้ยโชคลาภถ้าจะให้ดวงโชคลาภปังขึ้น 100% แนะนำให้คุณหาต้นไม้มงคลมาวางไว้บนโต๊ะทำงาน บอกเลยว่าดีมากๆ โดยเฉพาะต้นไม้ตระกูลกวัก อันนี้ถือว่าดี เพราะเป็นการเสริมดวงเรื่องเงินเงินทองทองโดยตรง หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ